ก็กล้านะ
ก็กล้านะครับ
กล้าครับผมไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว
ก็ให้แม่ดูได้ค่ะมีอะไรก็คุยกัน
ไม่ครับผม
ไม่ค่อยกล้า
ไม่อยากให้พ่อแม่ดูค่ะ
มีอย่างอื่นเยอะที่พ่อแม่ไม่รู้อะไรอย่างนี้
เป็นของส่วนตัวหนูหรือเปล่า
ไม่กล้าครับความลับเยอะกับผู้หญิงบ้างเป็นเรื่องของผู้ชาย
เป็นเพื่อนกับพ่อแม่ใน Facebook ไหมเป็นครับ
ไม่เป็นครับเป็นกับแม่ครับ
เป็นแค่แม่พ่อไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเห็นก็กลัวพ่อแบบเข้าใจผิดเรื่องลงรูปกับเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างนี้
เป็นครับแต่ก็ดูเฉยๆครับรู้ว่า มันเป็นส่วนตัวของเขา
เราก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเขานะคะถ้าเขาให้เพื่อจะได้ดูว่าเขาเป็นเพื่อนกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้ก้าวก่ายก็คืออยู่เงียบๆคงไม่อะค่ะไม่พยายามเข้าไปยุ่งมากเด็กทุกวันนี้เขาต้องการมีพื้นที่ส่วนตัว
ก็ไม่เหมือนสักทีเดียว
ในโซเชียลผมคิดว่าทุกคนก็มโนตัวเองดีกว่าเสมอ
ก็ตั้งภาพอยู่แล้วในโซเชียล
เวลาอยู่ในเฟซก็จะแบบเฮฮาเฮฮาตลกตลกไปอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่คนเดียวอยู่ที่บ้านจะเป็นคนเงียบๆชอบแบบอยู่แต่ในห้องตัวเอง
ตอนนี้คนเรามีสองบุคลิกจริงๆไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ต้องให้ระวังว่าสังคมสมัยนี้ก็อันตราย